ส่วนผสมของเรานะครับไข่เป็ด ไข่เป็ดมีเลือดเลือดหมูเห็นปะ
แม่งก็บอก
มีเลือดหมูมีกะทิ
นัวก็ได้เลย
เลือดวัวก็ได้นะครับ ผสม ผสมก็ จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผสมมาแล้ว แล้วเราก็จะ ซอยตัวนี้ ซอยม้ามลงไป ทีที
อย่าลืมคลุกเคล้าเกลือ
ตัวเกลือก็เป็นส่วนสำคัญนะครับจะทำให้มันแข็งเนาะมันแข็งขึ้น มันจะได้เกี่ยวเหยื่อ
มันไม่
ได้
มันไม่เละ
ถ้าถ้าเราไม่ใส่เกลือมันก็จะเป็นเละๆเกี่ยวเหยื่อจะไม่ ไม่ติดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ข้างในที่เรา ผสมไปแล้ว ตัวนี้เราหมักไว้แล้วนะครับ นี่ลักษณะ ม้ามหมักข้างในนะครับนี่เป็นชิ้น พอดีใส่เกลียวเหยื่อนะครับ มันข้อดีของมันก็มันมันไม่เปลืองเหยื่อเนาะ
ไม่เปื่อยนะปลา
เวลาปลามันกินตัวหนึ่ง
สามารถใช้ได้จนกว่าจะหมด
มันสามารถเกี่ยวลงไป หย่อนลงไปได้อีกนะครับถ้ามันถ้ามันไม่กินเข้าลึก ตัวนี้จะประหยัดกว่าแบบหมักนุ่นนะครับ
ชิ้นหนึ่งบางครั้งได้สามสี่ตัว
เหยื่อนี้ใช้ดีครับการันตีมาแล้ว
เจ็ดวันใช้ได้เลย
หมักไว้เจ็ดวันใช้ได้เลยนะครับ กลิ่นก็ไม่แรงเท่าไหร่นะไม่เหม็นเท่าไหร่นะครับเพราะมัน มันมีส่วนผสมพวกกะทิเข้ามา ไม่เหม็น
เดี๋ยวจะส่งเรื่องอยู่ตรงนี้พูดไม่ได้
แล้ว เราต้องใส่ตู้เย็นไหม
ไม่ไม่ เก็บไว้ได้เป็น
หมักแล้วก็ต้อง
สามสี่เดือน
ต้องปิดฝาไว้แน่นนิดนึงนะครับ
สามสี่วันระบายครั้งหนึ่งมันจะออกระบาย
ครับ ระบายก๊าซออกถ้าเราปิดฝาไม่แน่นกลัวพวก แมลงวันเนาะ มันจะเข้าไปไข่ ถ้าแมลงวันได้ไข่ใส่ จบเลยใช้ไม่ได้เลยนะครับ
เออ ใส่หมดแล้ว
ม้ามหนึ่งกิโลต่อเกลือหนึ่งถุงเล็กประมาณ ไม่ถึงหนุ่มไม่ถึงถุงนะครับ
สองช้อน
ประมาณสองช้อน โต๊ะ สองช้อนแกง ประมาณนี้ เราก็
หมักสิบไปสิบสิบนาที
คน คนเข้ากันนะครับทิ้งไว้ประมาณสิบนาที พวกชิ้นม้ามอันนี้มันก็มันจะแข็งขึ้นเนาะ
อ่า
มันจะ
มันแน่นขึ้น
แน่นขึ้นนะครับ เกลือเกลือนี่เป็นเกลืออะไรก็ได้นะครับ
เกลืออะไรก็ได้ถ้าดีที่สุดเกลือ เกลือเกลือเกลือสินเธา
เกลือสินเธา
น้ำปลาร้าอ้าวมาแต่ไสบาดตัว
ตอนใหญ่ตอนโหลง
โอ้ย
ม้ามหนึ่งกิโลต่อไข่เป็ด
สี่
ไข่เป็ดสี่ฟองนะครับไข่เป็ดสี่ฟอง
กะทิหนึ่งกล่อง
กะทิหนึ่งกล่อง เลือด
ประมาณเล็กน้อย
ประมาณนี้ครับประมาณ
พอท่วม พอท่วม
ประมาณเทเทท่วม ท่วมที่เราจะ กำลังคนอยู่นี้เทพอทีเทลงไปให้มันท่วมกับ ชิ้นม้ามที่เราซอยไว้
เออตัวนี้จะเต็มกระปุกหัว
ในหลายเติมได้นี่
โอ้
ตัวนี้เป็นกระปุกที่เราผสมไว้แล้วนะครับ
ปลา
เราก็จะเอา ม้ามส่วนที่เรา หั่นไว้แล้วแล้วก็เอามาลงไว้นี่ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อที่เราทำไว้แล้วนะครับ
ประมาณห้านาที ร้อยนาที
ห้าถึงสิบนาทีบางบางสูตรเขาอาจจะจะใส่รสดีเนาะ อืมรสดีมาแต่เกลือนั่นแหละก็คือ พูดง่ายๆก็คือผงผงชูรสผสมกับเกลือเนาะ เป็นการหมัก ชิ้น ชิ้นที่เราหั่นไว้ในชิ้นของม้าม เดี๋ยวรอสักพักนะครับประมาณห้านาที ถึงสิบนาที เอาแล้วเริ่มเยอะแล้ว
อืมสมบูรณ์เตรียมมาแล้วปลาพอ ยัดตักตัก ก็พอดีน่าจะพอดี อยู่เต็มกระปุก จะได้เป็นปี
หมดฤดูการหาปลาพอแล้วนี่
เออจนพูดแล้ว โอ้พอดีเลยหนุ่มพัน พันกันได้เลย เสร็จแล้วเพิ่มเติมนะครับ
พอดี เราจะเพิ่มไข่เป็ดลงไปนะครับ
ไข่สี่นะไอไข่สี่ ต่อหนึ่งกิโล
เมื่อกี้นี่ก็เป็นโลไปแล้วเนาะเกือบโลไปแล้ว เมื่อกี้นี้ประมาณครึ่งโลนะ เราเติมกะทิลงไปนะครับ ใส่เลือดลงไป
แล้วก็ขลน
ครนครับ สดเลือด
นี่ครับ
นี่ครับ สูตร ม้ามหมัก
ใช้ได้เป็นปีครับโอ้พอดีเลยหนุ่มน้ำพอดี
น่าจะได้ทั้งฤดูการตกปลากดเลยนะครับ
เรียบร้อย
สามารถใช้ได้เลยนี่เนาะ
ได้
เพราะว่าหัวเชื้อเราเราหมักก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราสามารถนำไปตกได้เลยนะครับ
ตกได้เลยครับ
เพิ่มความมันเข้าไปอีก ตัวนี้แหละตัวกะทิเนี่ยมันจะทำให้
กลิ่นกระจาย
กลิ่นมันกระจายนะครับ ความเหม็นก็ไม่เท่าไหร่แต่ ความคาวมันจะไปทั่วเลย ตัวกระจายเหยื่อนะครับ สูตรนี้เราใช้มาตั้งแต่เมื่อตั้งแต่ปีกายนะครับปีเมื่อปีหกสี่ก็ได้ผล มาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาปีหกห้านี้เราก็ ยังใช้อยู่นะครับ แต่ก็เราก็จะใช้ทั้งสองเหยื่อสองสูตรนะครับ ก็สูตรจะมีสูตร หมัก
กลิ่นนุ่ม
นุ่นด้วยนะครับ อีกสูตรหนึ่งที่ใช้ควบคู่กันไปนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนี่คือสูตรม้ามหมักนะครับ ครูแม็กเจ้าเก่านะครับ แล้วพบกัน ใน ตกปรากฏนะครับว่าผลงานของเราจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยว เร็วๆนี้จะ มีคลิปนำเสนออยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ฝนฝนตกดีมากครับไม่มีโอกาสได้ออกเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ